กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ ไอ ดี ของเวฟคุงครับนะครับอยู่แต้ม สี่พัน นะครับผม เอ้าเอาเป็นไรเนี่ย อ๋ออ๋อมันหลุดเฉยๆครับผู้ชมโอเคอยู่ ไอ ดี ของน้องเวฟคุงนะครับ ไอดีนี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้านยาวๆไม่มีอะไรดูมาดูช่องไม่มีสาระนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมดันสาม สามดาวไปห้าดาวใช้เวลาดันยี่สิบแปดนาทีนะครับผมก็ ไอ ดี นี้มีความยาวของคลิป ยี่สิบแปด นาทีเลยมาดูกันยาวๆกันเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากดูแบบช่องมันมีสาระแบบเออพี่ผมดูคลิปพี่หมดแล้วอะอยากดูคลิปอีกอะผมจัดให้แล้วนะครับ ไอ ดี นี้ ยี่สิบแปด นาทีแบบดูให้จุใจดูกันให้แบบอิ่มกันไปเลยนะครับผมกับ ไอ ดี นี้นะมีหัวขาวนะครับผมของประมาณนี้เลยนะ ไอดีนี่ขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยน้องน้องคนนี้เป็นการ donate กันเข้ามานะครับผมก็เป็นการจ้างดัน rank ให้นะครับผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้ดันฟรีนะอันนี้ก็โอ้ยมีมีสักทองด้วยนะครับผม โอเคอันนี้มีสักทองนะ ขอประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีชุดนักแข่งนะครับผมชุดมีสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดชุดผมบอกเลยว่าตึงมากๆเลยนะแค่ชุดก็ตึงแล้วคนเล่นผมบอกเลยต้องตึงแน่นอนอ่ะเออ
ใครอยากได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรในเกม Free Fire มาทางนี้เลย ห้า ล้านเกมเมอร์หาตีเล่นในแอป Gamingo ในแอป Gamingo นั้นมีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นก็คือเกมต่อจิ๊กซอว์เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนั้น เราต้องเลือกของรางวัลที่เราอยากได้ก่อนทำการต่อจิ๊กซอว์ให้ครบ หก ชิ้นในหนึ่งจิ๊กซอว์นั้นก็จะมีภารกิจให้เราไปทำบางคนทำแค่ สอง วันก็ต่อจิ๊กซอว์ครบ หก ชิ้นแล้วนะ เมื่อเราต่อจิ๊กซอว์เสร็จแล้ว เราก็จะทำการรวมจิ๊กซอว์และก็ได้รางวัลใหญ่เข้ามาสุ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรถึง สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด ได้เลยนะ แล้วนำโค้ดนี้ไปใส่ในเกม Free Fire ก็รับเพชรได้เลยจำนวนคนที่มาสนุกยิ่งเยอะรางวัลก็จะยิ่งแจกเยอะนะ ในกิจกรรมต่อจิ๊กซอว์นี้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง หก เมษายนศกนี้เท่านั้นนะครับผม และใน Gamingo นั้นยังมีระบบจับคู่อย่างรวดเร็ว เราสามารถเลือกเกมที่เราต้องการที่จะจับคู่ และเลือกหมวดหมู่ประเภทต่างๆ เลือกเลเวลเลือก rank ต่างๆ เพียงแค่ใช้เวลาจับคู่ สามวิเท่านั้น และยังสามารถแชทเสียงระหว่างเล่นเกมได้อีกด้วยนะ นี่มาดูตีผม อยากไปหาสาวเล่นกับสาวๆ ห้ามพลาดเลยแอปนี้เลย รีบไปดาวน์โหลดแอป Gamingo ในแอป Google Play Store หรือกดใต้ลิงก์นี้ ใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบ ก็อย่าลืมไปเม้นห้าดาวกันด้วยนะครับผม ครบจบที่เดียว Gamingo
ชุดตึงคนเล่นก็ต้องตึงนะเออคำพูดของผมแต่ไม่รู้ว่ามันจะแต่ผมผมจะรีดประสิทธิภาพของผมมาได้ดีหรือเปล่าต้องมาดูมาดูในคลิปกันเอาเลยนะก็มีท่าทางประมาณนี้กระเป๋าประมาณนี้นะกระเป๋ามังกรนะครับผมแล้วก็ ขอประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคไปไปดูไปดูอาวุธปืนอาวุธปืน เอ็ม พี สี่สิบ เวลเวลสี่แล้วก็สกาเวลสี่นะครับผม ขอประมาณนี้อัปเกรดปืนมี เอ็ม โฟร์ ล้านสอง เอ เค มังกรขาว เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ ล้านหนึ่งแล้วก็สกาสกาเมกาโลดอนกอซ่าฟาร์มาร์เอ็กแปดล้านสอง เอ เก้าสี่ ขอประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยแล้วก็ไปดู Marksman นะครับผม Marksman มีเท่านี้นะแล้วก็ Machine Gun มีเท่านี้ เอส เอ็ม จี ของประมาณนี้เลยนะครับผม shotgun เป็นลูกซอง Dead Eye แล้วก็มีลูกซองไฟแต่ผมน่าจะใช้ลูกซอง Dead Eye เพราะว่าผมชอบกับตากันนี้แล้วก็มีลูกซองสีเหลืองนี่นะครับผมซองสีเหลืองบวกแม่นยำสองนะครับผมประมาณนี้เลยขอประมาณนี้หมัดก็ประมาณนี้ไอวอล เอ็ม เอ็ม เจ็ดเก้า ประมาณนี้ ไปกันนะครับผมท่านผู้ชม
สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อขายรหัส ไอ ดี Free Fire และ อาร์ โอ วี นี่เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปซื้อขาย ไอ ดี น้องต้องการใช้เงิน หรือต้องการหารหัสสวยๆ เข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ช็อป ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
หัวแตก เดี๋ยวนี้นี่เราบอกบอกเลยว่าหัวแตกนะ มาได้นะ เอาหัวแตก หัวแตก มาดิ แดงแปะครับผมหัวแตกหัวสองเม็ดเลย ไปกันต่อนะ โอ้ยโอ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ หัวแตกไปเริ่ม มีไหมมีไหมไอ้ไอ้ไอ้ดิ ไอ้ดิ หัวแตก ไอ้มีต่อยิงไป เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไอ้ต่อโอ้โห เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เก็บสอง มาดิ หัวแตก อุ้ยนั่งอะไรตรงนั้นท่านผู้ชมผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร มาดูตานี้ผมตานี้ตานี้บวกยี่สิบห้าไปกันต่อนะ ขนาดไหม ตายหนึ่ง หัวแตก โอ้ยยิงไม่โดนนะเนี่ย หัวแตก ตายหนึ่งตายหนึ่ง เห็นไหมไอ้สองชาร์จมันไม่ล็อกเป้าแล้วท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้สองชาร์จมันไม่ล็อกเป้าโอ้ชิบหายละชิบหายแล้วผมว่าผมแตกแน่เลย หัวแตก มีไหมมาดิ แตก เอาเข้าหัวอยู่นะขึ้นสั่งหาอะไรครับเนี่ย ตายเดิม มันลั่นช้าท่านผู้ชมลูกซองเนี่ย หัวแตกครับผม ลั่นช้าเราชักแม็กช้าอีกไม่ค่อยโอเคนะ ตายเดิม มันลั่นช้าจังเลยอ่ะ บวกสามแปดไปก็ต่อนะหัวแตก หัวแตก ตายเดิม อีกตัว หัวแตกครับผม โอ้ยพี่ก็สุ่มก็แรงอยู่นะมันบวกบวกบวก damage นะท่านผู้ชม มาดิ มาดิ หัวแตก ไปต่อนะ ยิงไปยิงไปยิงไป โอ้โหหัวแตกเก็บสามแตกสาม เอาว่ะ โอ้โหเก็บสามรวดเลยครับคุณผู้ชม มาดิ หัวแตก หัวแตกครับผม ตายนะไปกันต่อตายบวกสี่สิบเอ็ดนะไปกันต่อนะครับผม มาดิหัวแตกหนึ่ง ยิงไม่ตายว่ะกระสุนหมดกระสุนหมดถอย หัวแตก สาม มีไหมมีไหม หัวแตก มีตัวมานะมีตัวมาดิ หัวแตก หัวแตกครับผม ตายตายซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยโอ้โห เอ็กซ์ แปดมันค่อนข้างที่จะเบานะ ตายหนึ่ง อันช้าจัดเลยอ่ะบวกสามสองไปกันต่อนะไปกันต่อนะ แดง มาดิ เอาเฮ้ยยิงยิงหัวไม่โดนเลย หัวแตกโอ้โหเม็ดแรกแดงแป๊ดเลยอ่ะ มาดิ โอ้ยิงขา ไปหนึ่ง มาดิหัวแตกไปหนึ่ง มาดิมาดิ ตายหนึ่ง มีไหม มีไหม เอาดิหัวแตกอีกหนึ่ง สวยสวยสวย มีไหมมีไหมมีไหม โอ้โหยิงเบาจัดตายหนึ่ง มาดิ มาดิหัวแตก หัวแตกเอาเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย บวกสามเก้า ตายหนึ่งหัวแตก มาดิหัวแดงแปดโอ้โหตายตายตาย ตายหนึ่ง ยิงมาดิ ตายหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 มาดิ แตกหมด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 ตีท่านผู้ชมไปกันต่อ อันนี้ไอ้หนึ่ง อย่างเยอะเลยอ่ะ เอามาดิ ไปเลยไป ไป หมดหมดหมดครับผม มันไปอยู่ข้างบนกัน หัวแตก มาดิ หมด ยิงเข้าหัวสองสามเม็ดนะแต่มันมันขึ้นสังหารผมก็ไม่รู้นะบอกสามแปดไปกันต่อนะ มาดิแดงแปด ตายหนึ่งนะครับผม หัวแตก ตายหนึ่งตายหนึ่ง ซ้ำเลยซ้ำเลย มีไหมมีไหม มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย หัวแตก หัวแตก มาดิ หัวแตกหนึ่ง ออกมา หัวแตกหัวแตกสอง หัวแตก ผมฆ่าไม่ยั้งด้วยโอ้โห ตายหนึ่ง มาดิ หัวแตก หัวแตกหนึ่งนะซ้ำเลยซ้ำเลย นอนไม่หลับ หัวแตกหัวแตกสองนะ อันนี้หัวแตก โอ้ยไม่ทันว่ะท่านผู้ชม ไม่ทันไม่ทัน บวกสามสิบมาไปกันต่อนะครับผม แดง ตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะ ตายเลยไปตายหนึ่ง ตายนะครับผมไปกันต่อนะไปกันต่อนะ มาดิปาระเบิดไป โดนระเบิดผมไปตายหนึ่งตายสอง เอาวะ โดนระเบิดผมไปล่วง อันนี้ ตายหนึ่ง มาดิ แดงแปด ตายหนึ่งนะ มีอะไรไหม มาดิ ตายหนึ่ง ตายหนึ่งหัวแตก ตายหนึ่งนะครับผมไปกันต่อนะไปกันต่อนะอันนี้ แดง ตายหนึ่งตายหนึ่ง มาดิ ไอ้ยิงไปหัวไม่โดนเลยหัวแตกเฮ้ยเข้าหัวอยู่วะเกือบแตกครับผู้ชม ทำเลยแตกสองแตกสอง ไปกันต่อนะไปกันต่อนะมาดิ ตายหนึ่ง มีไหมมีไหมมาดิ หัวแตก อุ้ยอุ้ยมันไปล็อกตัวนั้นเฉยงั้นงั้นก็ขอซ้ำเลยก็แล้วกัน ว่าจะไปยิงอีกตัวนึงยิงเข้าไปยิงไปยิงไปตาย มีไหม ไหนไหนเนี่ยหัวแตกครับผม ตายไหมไหว วี เอส แผ่นนี้มันก็เล่นได้นะคุณผู้ชมมันก็พอเล่นได้นะ แต่มันต้องใส่ลั่นเร็วนะ มาดิ ตายหนึ่ง บวกสี่สิบขึ้นสี่ดาวไปกันต่อ
แรงเถอะ
แอง
เออ
เวอร์ มาดิ
ออกซ้ายไปเลยออกซ้าย
แดง
แจ๋ว
มาดิ หัวแตก เข้าหัวเม็ดเดียวคุณผู้ชม
ตัวว่าสองซ้ามันไม่ล็อก
มาดิ ตายหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วพี่รับปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่ขอกระสุนเอหน่อยพี่
แดงแปด
มาที่ศพเลย
หัวแตก
พี่นะผม
สวยมีไหม แดง อีกหนึ่ง มาดิ ตายหนึ่งตายหนึ่งตามเลยตามเลย สวย มีไหม
พี่
มีไหม
ถูกว่า
มาดิ แดงแปด
ไอพี่มีต่อพี่อ่ะพี่ว่า
ไปกันต่อ หัวแตก มีไหมมีไหมมาดิ แตก
แล้วมันขาดไปแล้วพี่แล้วมันขาดไป
มีไหมมาดิ หัวแตกครับผมหมด บวกสี่สิบไปกันต่อนะไหนไหนนะหัวแตกเกือบแดงแปดนะผู้ชม
ขาดแค่สอง
ตายหนึ่ง สวยสวย
สองพวงเลยยิงใครไม่ตาย
ไอ้นี่ไม่เล่นมันลงมาใหม่ครับผู้ชม
ต้องเล่นไปก่อน
มาดิ ตายหนึ่ง
ต้องพี่มาข้างหน้าสองลำ
หัวแตก
ไปติดตามเพจพี่
อันนี้ หัวแตก อันนั้นไม่เล่น โอ้ยโอ้ย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เท่าไหร่พี่บอกเท่าไหร่
บวกสิบห้าไปกันต่อนะ แดงโอ้ยนี่ขนาดมันเปิดผมก่อนนะเนี่ย โอ้ยแดงแปดไม่ตายเฮ้ย โอ้แดงแปดไม่ตายบ้าบอนะคุณผู้ชม ไอ้ยิงหัวไม่โดนหัวแตก อุ้ยอย่างเยอะเลยท่านผู้ชม หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง หัวแตก เอาจัดว่ะจัดแล้วท่านผู้ชมมามาดิ แดงอุ้ยอุ้ยหมดเลยเก็บสองเลย บวกสามสี่สิบไปกันต่อนะ หัวแตกครับผมเจอมังกรขาวไว้ เอ็ม เจ็ดเก้า เก็บสองแต่ผมล้มอ่ะ มาดิหัวแตก
พี่เจมียา
ไม่มียา หลังมา หัวแตก
โอ้ย
โอ้ย หัวแตก ตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะไปกันต่อไปกันต่อ เจ็ด เค เฮ้ย เจ็ด เค
พี่พี่มีกระโดด
ไอ้หัวแตก ตัวตัวมีไหมมีไหมมาดิเอามาตายหนึ่ง สวย หัวแตก จับเลยจับเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วอลผมจะหมดแล้วตายนะพวกสี่สิบสองไปกันต่อนะครับผม
ไปเลย
หัวแตกหนึ่งไปไปไม่ทัน
ครับผม
หัวแตก ตายหนึ่งตายหนึ่ง สวย มีไหมนั่นนะ หัวแตกหนึ่ง ตายหนึ่ง สวยมีไหม หัวแตก สวย มาดิ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง สาม อันนี้นะครับผมตายนี้บวกยี่สิบสามไปกันต่อนะ แดงแป๊ดเลยหัวแรกอ่ะเม็ดแรกแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชมเทอร์โบด้วย ตายหนึ่ง ตายสอง เหลืองเตอร์เลยอ่ะไม่ไม่มีแดงเลย เอาหัวแตก สวยสวย มีไหมมีไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายหนึ่ง มาดิ หัวแตก มีไหม มาดิตายหนึ่ง บวกสามเอ็ดไปกันต่อนะ ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลืองเตอร์ท่านผู้ชม สวย หัวแตก ตายหนึ่ง หัวเรือมอแปดอะไรเนี่ย ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง สามเลย มาดิมาดิ ตายหนึ่ง แตก สามเลยสามเลย หัวแตก มีไหม หัวแตก ไม่ทันวะท่านผู้ชมไม่ทันบวกอีกสามสิบไปกันต่อนะ
ไอ้ตุ้ยผมดู
หัวแตก หัวแตกแตกสอง
เยี่ยม ครับ
แตกแปดเก็บสาม
ตุ้ยตุ้ยมียาบอก
หัวแตก
อุ้ย
แตกสี่ แตกห้า
สาม
หัวแตก
ดาวหนึ่งพี่ตุ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มาดิ
สวย
หัวแตก
อะไรอ่ะเข้าหัวพี่ต้าเข้าหัวไป
เจ็ด
มันบางอาจนะคือผม
หัวแตกแตกหนึ่ง หัวแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องก่อน
หัวแตก โอ้ย ตายหนึ่งหัวแตก หัวแตก บวกยี่สิบสองมาดิตายหนึ่ง
กาเต็ม
ระเบิดไปนะ
เนี่ย
ตายไปกันต่อ เหลืองเตอร์ คิวฟรีนะครับผมคิวฟรีบวกยี่สิบหกไปกันต่อนะ หัวแตก
โอ้ยแล้วกู
แดง มาดิ อีกตัวหนึ่งตายหนึ่งไปร้าน เอฟ ซี ท่านผู้ชมขออภัย หัวแตกแดงแปด
เจะดาว
ตายหนึ่ง ปาเลยไป ตาย หัวแตก หัวแตก หัวแตกมาดิ ตายหนึ่งเหลือง บวกสามเก้าไปกันต่อ หัวแตกครับผมตายหนึ่ง ตายหนึ่ง แดง
ไปหา
ตายหนึ่ง
ขึ้นไปหา
แดงแปด แดง หัวแตก ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง หกสามสี่ไปกันต่อนะอะ หัวแตก ขายเป็ดห้าสิบบาท หัวแตกครับผม ตามเลยตามเลย นี่ไหม ตายหนึ่ง เหลืองเตอเลยครับคุณผู้ชม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนอนอยู่ ถึงว่าทำไมมองไม่เห็น หัวแตก หัวแตกครับผมตายหนึ่ง มีไหมมีไหม คิวฟรีคิวฟรี บวกลบสิบตายนะ หัวแตกตายหนึ่ง ไปวอก่อน หัวแตกครับผม มาดิ หัวแตก แดงตายหนึ่ง สวย มาดิ ตายหนึ่ง ไปกันต่อนะ เหลืองอีกแล้ว หัวแตกเออ
สวย
อย่างน้อยเข้าหัวหน่อย อุ้ยโดนเม็ดเดียวเลยบวกยี่สิบเก้า หัวแตกครับผม ตามเลยตามเลย ไปกันต่อนะไปกันต่อนะอุ้ย หัวแตก
โอ้ย
โว้ยไปกันต่อนะบวกยี่สิบสี่ไปกันต่ออันนั้น
อีก
แดงเข้าหัว เข้าหัวเยอะมากครับผู้ชม ไปกันต่อนะไปกันต่อ หัวแดงแปด ยิงไปยิงไป ตาย โอ้ยมาดิมาดิ มาดิตายหนึ่ง มาดิออกมา แดงหัวแตก ไปกันต่อนะ อ๋อเดี๋ยวนะ ตายหนึ่ง ตัวสุดท้าย ตายหนึ่ง สวย หัวแตกครับผม ทำเลยทำเลย ยิงไปยิงไปยิงไป ตาย ตายหนึ่งโอ้โหลูกสองร้อยเมตร หัวแตกมาดิ มาดิเจอก๊อกผมไป ตายหนึ่ง มาดูตานี้นะครับผม ตานี้บวกยี่สิบสองยี่สิบแปดไปกันต่อนะ แดงแปด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้ยมาดิ ตายหนึ่งหัวแตก มีไหม แดง แตก หัวแตก บวกยี่สิบแปดไปกันต่อนะ หัวแตกครับผมนั่งทำอะไรอ่ะนั่งขี้อยู่เหรอ มีตัวนะมีตัวมาดิหัวแตกหัวแตกสองโอ้ยเฮ้ยเวอร์ หัวแตก ทำเลยทำเลย ตายหนึ่ง มาดิ ไอ้ไม่เห็นผมแตกหนึ่งโอมรับงานอะไรครับเนี่ยชื่อแต่ละคน ของอย่างเยอะเลยท่านผู้ชม มีมีนะมีนะมีนะ ตายหนึ่ง มีไหมมีไหม อุ้ย เฮ้ยระเบิดสามลูกโอ้โห skill ใหม่ครับผู้ชมโอ้โห เกือบแตกครับผู้ชมแดงแปดไม่ตายตายหนึ่ง บวกสามเจ็ดไปกันต่อ หัวแตกหัวแตกเออเออยิงหัวแดงแปดเข้าไปเออไม่ตายเออไม่ตายเอาไปเอาไป เอาไปโอ้โหแดงแปดไม่ตาย ตายหนึ่ง หัวแตก หกสิบห้าห้าดาว โย่ หัวแตก
เดี๋ยวผมไปช่วยเรา
หัวแตก
เล่นในไอโฟนเหรอ
ตายหนึ่ง แดง
เฮ้ยเฮ้ยแดงแป๊บ
เฮ้ย แดงแปดเออ เอฟ ซี เอฟ ซี มาดิแดง
เฮ้ยไอ้เชี่ยแดงแป๊ด ไม่ทัน
แดง
ไม่ล็อกล็อก
สวย มันไม่ล็อกเป้าแล้วมาชมสองชาร์จอ่ะ
มองไม่เห็น
ตายหนึ่ง มาดิ
ตีนี้แหละพี่ตีนี้แหละ
ตายหนึ่งหัวแตก
ที่เดิมนี่ว่ะ
สวย
ที่ที่พี่
มาดิ ตายหนึ่ง
สวย
สวย ไอ้หัวแตก
เฮ้ย แดงแป๊ดอีกแยะเว้ยแยะ
อุ้ย
ฮะ
ฮะ
เอ้า
ฮะ
กลาง
บวกสิบหก หัวแตกหนึ่ง อุ้ยโอ้โหแตกครับผู้ชม
มีรถเท่าไหร่วะ
ลบสามหกไปกันต่อนะไปกัน
เอน่า
ไม่ยอมแพ้
โอ้โห
ตายหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยกดกดอะไรเนี่ย ตายหนึ่ง ลูฟี่สี่สิบเจ็ด หัวแตก ตายหนึ่งโอ้โหยิงขา ยิงไปยิงไปตาย บวกสิบเก้าไปกันต่อ สองระยะร้อยเมตรนะผู้ชมหัวแตก มาดิ แดงแปด
ไปตรงนั้น
หัวแตก หัวแตก ไป
การกล่องยา
หัวแตกมาดิ
ชุบได้อยู่นะชุบได้อยู่นะชุบได้
หัวแตกมาดิ ไปหนึ่ง
ชุบได้ชุบได้
หัวแตก ไปหนึ่งโอ้โหแรปเปอร์หกสามห้า หัวแตก ตามเลยตามเลยตายหนึ่ง หัวแตกเออเอาดิมาดิมาดิตายหนึ่ง
บ้านไม้
แดงแปดไม่ตายตายหนึ่งตายสอง ตายหนึ่งกูจะเอาแดงแปดไม่โดน ตายหนึ่งหัวแตก หัวแตก มาดิ แดงแปด บวกสามหกนะ คิวฟรีคิวฟรีคิวฟรีสวย ตายหนึ่งเหลืองเตอร์เริ่มจบหัวแตกเออแบบนี้ดิ หัวแตกเอ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง หัวแตก ไอ้ตายหนึ่ง หัวแตกตายสอง หัวแตกตายหนึ่ง หัวแตกเออแดงแปดไปดิอุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมยิงโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างในนะมันยิงผมโดนผมได้ไง ฮะโป โปท่านผู้ชม
แกเห็นไหมยิงทะลุเลย
เออมันยิงทะลุผมเลยท่านผู้ชมกดรายงานไปเลยโอ้โห จบ ไอ ดี ด้วยการโดนโปรยิงนะเป็นโปรยิงทะลุแต่มันไม่ยิงหัวแล้วท่านผู้ชมมันเป็นโปร โอ้โหโดนโปรยิงนะเมื่อกี้อันนี้ก็ไป
แล้วมันสามารถรายงานมันได้ด้วย
โอเคอันนี้ก็ไปกับ เอส ซี นะครับผมก็เจอโปรนะครับตอนนี้เจอโปรสุดท้ายอะไรก็ขึ้นแต้ม ห้าพันห้าร้อยสิบห้า ก็จบ ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อย หนึ่งพันสองร้อย แต้มนะครับกับ ไอ ดี นี้ในการดังนะดันนะครับของเว็บคุงนะครับผมก็ เรียบร้อยกับ ไอ ดี นี้นะเจ้าของ ไอ ดี อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะแล้วก็ดูกันไปยาวๆยี่สิบกว่านาทีผมก็คัดมาให้แล้วนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากดูช่องผมยาวๆก็นี่เลยจัดไปให้แล้วนะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Anybody else who tests me, I'm ready. Looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending, spreading and getting my name out now, yeah, they hear me now. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah. Rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive.